สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ หลังจากให้น้ำต้นไม้เสร็จ ผมก็มาเห็นต้นไมยราบนะครับ ต้นไมยราบที่มันเกิดขึ้น บริเวณผิวโคก ของทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เลยมานั่งถอน แล้วก็เป็นการนั่งพักผ่อนไปด้วยนะครับ ก็อาศัยร่มเงา ของทุเรียนต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมูซันชิงนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู มาติดตามดูดอกของทุเรียนนะครับ ดอกทุเรียนต้นนั้นนะครับ ก็ลงคลิปไปแล้ว2คลิปนะครับ หลังจากที่ติดดอก ออกมานะครับ ลงไปเมื่อ 6-7 วันนะครับ6หรือ 7 วันนี้แหละนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะผมก็มาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการที่ว่า ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำดอกนะครับ เป็นการนำปุ๋ยตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายสูง มาทดลองใส่ กับทุเรียนที่มีอายุ3ปีกว่าๆนะครับ ก็อีก6เดือนนะครับ ก็จะครบ4ปี ก็มีอยู่2ต้นนะครับที่ติดดอก ต้นนั้นก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนั้นก็จะปลูกก่อน2เดือน แต่ต้นเล็กกว่านะครับต้นเล็กกว่า ติดดอกนะครับติดดอก ผมก็ทำคลิปไปแล้วคลิปก่อน ก็ว่าจะไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าต้นยังเล็กนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะครับ ผมเห็นว่ามีความสมบูรณ์นะครับผมก็เลยลองดูนะครับ ปรากฏว่าก็ติดดอกจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลุกก่อนนะครับ ครับอาศัยร่ม ต้นนี้นะครับนี้โมซันชิงนะครับ ใบกำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะ นี่ครับ หมอนทองนะครับ4 เมตรกว่าๆนะครับยังไม่ถึง5 เมตร ลำต้นนะครับ โคนต้นที่ผมได้ทำคลิป มาวัด โดยคร่าวๆนะครับให้เพื่อนดูนะครับใช้ไม้นะครับใช้ไม้วัดดูแล้วก็ใช้ตลับเมตร ทาบดู ที่โคนต้นก็ เกือบ7 นิ้วนะครับ ก็ขาดอีกอยู่ประมาณมิล2 มิล ส่วนตรงที่ขยับขึ้นมาก็ประมาณ เนี่ยขยับประมาณ40 เซนนะครับขยับขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ6 นิ้วกว่าๆนะครับ 6 นิ้วเกือบเซนประมาณนี้นะครับ มาดูดอกนะครับ จะพัฒนาเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ดอก จะออกมาเยอะนะครับ เพื่อนๆออกมาเยอะนะครับกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้มันจะออกมาเยอะนะครับ ดูนะครับ ออกมาอีกแล้วนะครับนี่ ใช่นะครับอันนี้ใช่ ก็จะเด็ดออกนะครับเนี่ยผมจะเด็ดออกไม่เก็บไว้นะครับอย่างนี้เด็ดออกเลยนะครับนี่นะครับ พวกนี้ก็จะไม่เก็บออกนะครับอันนี้ก็ออกนะครับ เอาออกเลยนี่ครับเป็นดอก นะครับ ผมเห็นว่า มันจะเยอะไปนะครับมันจะโหลดนะครับ กิ่งมันเล็กนะครับ นี่ครับอย่างนี้ครับเอาออกนะครับไม่เก็บนะครับนี่ดอกนะครับนี่มีแต่ดอกทั้งนั้นนะครับ เด็ดออกเลย นี่ครับ ดอกของทุเรียน อันนี้ก็เอาออกเหมือนกันนะครับ เนี่ยดอกนี้นะครับออกเลยนะครับ นี่ครับเป็นดอก ครับขึ้นมานะครับ เริ่มโตนะครับดอกนี้ ดอกนี้ก็เริ่มโตเริ่มโต เดี๋ยวผมจะเอาออกหมดแล้วครับพวกนี้นะครับ ค่อยๆเด็ดออกนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนดูดอกก่อนนะครับ นี่ครับดอก มันเริ่มโตนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับเนี่ยเป็นคล้ายๆกับ เริ่มที่จะเป็นหัวกำไลนะครับนี่ครับ เริ่มโตขึ้น จะบอกว่าเป็นมะเขือพวงใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับ โคนกิ่งนะครับโคนกิ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะครับโคนกิ่งตัวนี้นะครับ กิ่งแขนงผมก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยเลย เดี๋ยวมันก็แก่นะครับให้มันสังเคราะห์แสง นี่ครับ กิ่งเนี่ย2นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะได้สักลูกหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับ ให้โตก่อนนะครับให้โตขึ้นมาก่อน แต่นะครับ แต่ลอง ขยับมาอีกนะครับเนี่ยนะครับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้มันจะเป็นดอกที่ใหญ่ ที่เป็นพวงใหญ่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ คลิปก่อนก็ไม่โตขนาดนี้นะครับตอนนี้เริ่มโตขึ้น ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นเลย กิ่งไม่โตนะครับกิ่งไม่โตกิ่งเล็กนะครับ กิ่งขนาด ประมาณนิ้วนะครับนิ้วกว่าๆนะครับตรงนี้วันนั้นผมวัดดูประมาณนิ้วกับอีก 2-3 มิลนะครับประมาณนั้นเนี่ยมันก็ขยับมาอีกตรงนี้ก็น่าจะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ นี่ครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำดอก แต่ติดดอก ตรงนั้นก็อีกนะครับนั่นนะครับ ตรงนั้นก็ใหญ่ ก็เริ่มโตขึ้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆดูนะ อยู่ในนะครับ ตรงนั้นนะครับ ข้างบนก็มีนะครับ ข้างบน อีกกิ่งหนึ่งนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ ช่อนั้นนะครับ ลำต้นตรงที่เห็นตรงนั้นนะครับ เป็นหนอนนะครับ <laughs> หนอนเจาะผมก็เลย จัดการนะครับ มันก็เจาะนานแล้วนะครับ เจาะนานแล้ว หนอนก็ต้องระวังนะครับ หนอนมันจะเข้าที่ต้น เราก็มาหาแล้วก็ <laughs> หาตัวให้เจอนะครับ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูนะ การให้น้ำนะครับ การให้น้ำผมก็ให้มีความชุ่มนะครับ ให้มีความชุ่ม พอประมาณนะครับ เราก็มาดูเอานะครับ ก็ไม่ได้ไปเร่งนะครับ ไม่ได้ไปเร่งจนเปียกฉ่ำแฉะนะครับ เราก็ให้ตามปกตินะครับ ให้ที่ นี่ครับ ดินนะครับ เนี่ยยังชุ่มนะครับ เมื่อเช้าผมไม่ได้ให้น้ำนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปเมื่อวาน ดูดินนะครับ ดินลูกรังนะครับ ก็อยาก จะลองนะครับ ในเมื่อติดดอกแล้วก็ อยากจะลองดูนะครับ ถ้าเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ถ้าสมมติว่า เป็นลูกนะครับขึ้นลูกมานะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าขึ้นลูกมาก็จะเก็บไว้แค่ สักลูกเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะลองดูเหมือนกันนะครับ สักลูกหนึ่งก็อาจจะเป็น1แล้วก็2นะครับ กับกิ่งประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันยังเล็กนะครับ อายุยังน้อยนะครับ3 ปีกว่าๆ โคนกิ่งก็น่าเก็บไว้นะครับ ตรงนี้มัน กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็ก ก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่า พอถึงดอกบานเนาะ ท่อดอกบานแล้ว ดอกมันจะหลุดจะร่วงไหมนะครับ ถ้าหลุดถ้าร่วงไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้ไปคาดหวังนะครับ ในเมื่อเราลองปุ๋ยนะครับ ลองปุ๋ยแล้วนะครับ ในเมื่อเขาติดดอกมา ก็จะลอง สอนดอกนะครับ สอนดอกแล้วก็ ให้เขารู้จัก มีลูกนะครับ สอนให้มีดอกมีลูกนะครับ ปีหน้า ค่อยว่ากันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆ วันนี้ก็มาติดตามกันดูประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ